แต่งตัวกันได้หล่อทีเดียวเลย ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับ แล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ กด sub นะครับ กด sub กด sub เลยครับ ถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะ โอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว รถดีๆ สภาพงามๆ ศูนย์บริการเพียบ อะไหล่เยอะเต็มตลาดมาตรฐานดีนะครับ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูกขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับ นิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ